สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะสอนการเย็บดอกทัดหูนะครับ ดอกทัดหูเราก็จะใช้ในการปิดรอยต่อระหว่างอุบะกับตัวชิ้นงานของเรานะครับ ในกรณีอย่างนี้ก็คือว่าเราใช้ดอกทัดหูนี้มาปิดตัวอุบะที่ร้อยระหว่างกับตะข่ายหน้าช้างนั่นเองนะครับ ซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดเราใช้ดอกไม้สดนี้ เราก็ต้องใช้เข็มก็ได้ในการร้อย แต่วันนี้เราเป็นดอกไม้ประดิษฐ์นะครับ เราก็ต้องใช้ แม็กหรือตัวหนีบกระดาษเนี่ยเย็บกับตัวแพทเทิร์นที่เป็นกระดาษนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องตัดกระดาษย่นนะครับให้เป็นกีบ ให้เป็นกีบดอกไม้หรือลักษณะตัว ยู นะครับ ให้นักเรียนเนี่ยนะครับเอากระดาษที่จะต้องตัดเนี่ยตามเส้นแนวกระดาษ มันจะมีเส้นแนวกระดาษอยู่เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดเราตัดตามขวางอย่างนี้เวลาเราพับเนี่ยมันจะพับยากหรือฝืนแนวกระดาษนั่นเอง แต่ถ้าเกิดเราตัดตามแนวตรงกระดาษแบบนี้ เวลาเราพับมันจะพับง่าย แล้วกีบจะมีความสวยงามนะคะ เราก็เอากระดาษพับเข้าหาการพับเลย พับยังไงก็ได้ครับ ไม่มีถูกไม่มีผิด แล้วก็ แล้วก็ เอา ตัว แล้วก็เอาตัวตัวแพทเทิร์นนะครับ วางไว้ นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอากรรไกรตัดออก นะฮะ แล้วก็ ตัดเป็นรูปทรง รูปทรงแพทเทิร์น รูปทรงกีบ ก็จะได้แบบนี้นะครับ พอหลังจากนั้นเมื่อได้เยอะแล้วนะครับ เราก็พับโดยการพับจากซ้าย แล้วก็ขวาให้เป็นลักษณะเหมือนทรงหลอดความกว้างประมาณครึ่งเซน แล้วก็คว่ำหน้านะครับ หลังจากนั้นเอามา ติดที่ตัวแพทเทิร์น โดยให้ปลายส่วนกีบเนี่ยโผล่มาประมาณครึ่งเซนนะฮะ ปลายส่วนกีบโผล่มาประมาณครึ่งเซน แล้วก็ใช้ตัวหนีบกระดาษ เย็บติดไว้ กีบต่อไป กีบที่สอง พับซ้าย พับขวา แล้วก็ วางนะฮะ วางเสร็จปุ๊บ เราก็ใช้ตัวหนีบกระดาษหนีบ วนตามเข็มนาฬิกาเรื่อยๆ เราก็จะได้ ชิ้นแรก ชั้นแรกแบบนี้นะครับ เราทำทั้งหมดสามชั้นนะครับ สามชั้น มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับ ดอกดาวเรืองนะฮะ ชั้นที่สอง วางสับวางเลย เว้นระยะเข้ามาประมาณสองมิลนะฮะ แล้วก็เย็บ เย็บ เย็บไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันจน มาประจบกันนะฮะ เป็นวงกลม ชั้นสองแบบนี้นะครับ ต่อไปชั้นสาม เราก็ต้องตัดความยาวของตัวกีบเนี่ยให้สั้นลง เพราะว่ามันอยู่ชั้นในแล้วใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดเราทำยาวไปเนี่ย มันก็จะมีความยาวที่เกิน ดูไม่สวยงามแล้วก็จะเย็บยาก ขยับขึ้นมานิดนึงเหมือนเดิม แม็กไป นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นสามชั้นในการใช้ อันนี้เขาเรียกว่าดอกทัดหู เวลาเราใช้งานเราก็เอาไปติด ติดกับตัวที่เราต้องการติดนะฮะ จากมุมต่างๆที่เชื่อมต่อกันมา พอติดแล้ว แล้วตรงนี้ก็จะเห็นแม็ก มันจะมี มีความไม่สวยงามใช่ไหมฮะ เมื่อมีความไม่สวยงาม เราก็จะนำดอกไม้หรือกีบดอกไม้ต่างๆมาปิดรอยที่เป็นรอยแม็กนะครับ แม็กลวดเย็บกระดาษ เพื่อให้เกิดความสวยงามกับชิ้นงานเรา แล้วก็ใช้งานในโอกาสต่อไปได้ครับ